ใหญ่เท่าองค์นี้ไหม
ไม่เท่าครับเล็กกว่า
ที่ใหญ่กว่าอีกรูปชี้มุมมุม
เล็กกว่า เนื้อทองเหลืองแต่เป็นสำริดสมัยก่อน
นะครับแต่เป็นเป็นเนื้อสำริด
สำริด
ไม่ใช่องค์เนี้ยที่ไอ้ที่เราย้ายไปพระไม้ เป็นไม้จันทร์เป็นไม้สมัยเก่า
ครับแป๊บนึงพี่
ย้ายอะไรยังใหม่ยังอยู่
หลังสงกรานต์นะครับ
ก่อนสงกรานต์
ก่อนสงกรานต์แล้วแล้วก็หลังสงกรานต์เนี่ยใครเข้ามาดูอะไรไหม
ก็ไม่ไม่เข้ามาก็เพียงเข้าเข้ามาเข้าเข้าออก
ใครแล้วใครถือกุญแจ
ถือแจก็เป็นพระองค์ชื่อว่าท่านเปียกอ่ะถือแจท่านจะไปเปิดประจำ
ท่านเปียกเนี่ยนะ
ใช่ใช่
ต้องต้องไปถามท่านเปียกเห็นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
มันผิดแปลกด้วยแล้วเราบน ศาลาเราเปิดบางทีเราก็ท่านลืมปิดองค์ที่ถือกุญแจ
ใช่มีขอบ
อายุประมาณประมาณเท่าไหร่ครับ
มีขอบตวัดหาง
อายุ
ครับผมนะครับ
แต่รอยงัดแน่
ก็น่าจะ
เก่ามากครับผมอยู่ที่นี่มา
เป็นเป็นร้อยได้นะเพราะว่าคนอายุพูดง่ายว่าเจ็ดสิบแปดสิบบอกว่า
สมัยก่อนไม่มี
มาทำบุญก็เห็นแล้วเห็นแล้ว
งบฝังอย่างเดียว
พูดง่ายว่าเห็นแล้วเห็นก็ลักษณะแบบนี้คือดำๆแบบนี้เหมือนเดิม
หนาวเลยนะเข้าไป
ลักษณะสีเป็นไงสีดำๆเหรอ
สีออกดำๆ
ถ้าขัดจะเหลือง
ไม่ได้ขัดไม่ไม่
ไม่ถ้าขัดอะถ้าขัดมันออกออกสีเหลืองเลยใช่ไหม
ไม่แน่ใจไม่มีใครไปกล้าขัด
เป็นปางอะไรนะครับ เป็นปางอะไร
เป็นปาง ประธานพร
แต่แต่นั่งใช่ไหมครับ
นั่งนั่งนั่ง
สูงกว้างสูงกว้างเท่าไหร่
นั่งประทานพรนะครับ
นั่งนั่ง
ครับผม
ครับครับ
ประมาณนะครับ
ขอไปไหว้หน่อย
สูงก็ประมาณสัก
มาร้อยกว่าปี
หกสิบเซน
ห้าสิบหกสิบเซนประมาณหกสิบเพราะว่าตัวท่านจะสูงเรื่องของเรื่อง
หกสิบ ครับ
ผมเพิ่มเรื่องอะไรที่ยังเหลืออยู่ที่ยังเหมือนขาดอยู่
แต่เวลามาเราก็อยู่
ครับผมอยู่ครับ
ผมครับผม